ศูนย์สองหนึ่งสองสามสี่พัน
อุ๊ยอยากกินข้าวต้มมัด
ร้านนี้ไง
เออน่ากินเนาะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
มีใครอยู่ไหมคะ
ซื้อข้าวต้มมัดหน่อยค่ะ
โอ้ลูกค้ามาอีแก่นี่มันไปไหนวะเนี่ยโอ้ให้ขายอยู่ดีๆเนี่ยหน้าที่มันคนละหน้าที่อยู่แล้วมันหน้าที่เขาไม่ต้องอยู่ตรงนี้บ้าเอ้ยนั่นเนี่ยลูกผมลูกค้ามานะตาตาเถอะเคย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 
ขายให้หนูไม่ได้หรอ
เออเออ
มาเท่าไหร่คะ
เออเออ เออเออมัดเท่านั้นละจ้ะ
ใหญ่อยู่นะคะเนี่ย
ใหญ่มากเลยใหญ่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 
ขายยังไงอะคะ
เออก็มัดละสิบบาทจ้ามัดละสิบบาท
งั้นงั้นงั้นใส่ถุงให้หนูเลยค่ะ
จ้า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 ได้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 เออ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เออโอ้ยน่ารักนะน่ารักนะ
ขอบคุณค่ะใครๆก็บอก
อันนี้ก็น่ากินนะคะ
จ้ามัน
กินได้ไหมคะ
จ้ากินได้กินได้
แถมให้หนูไหมเนี่ย
ตาก็กินได้อ่ะ เออจ้าจ้า
เท่าไหร่คะ
โอ้ยไม่ต้อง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 ตาเลี้ยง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 นะ
ขอบคุณนะคะคุณตา
จ้าแล้วมาบ่อยๆนะจ้าแล้วมาบ่อยๆนะจ้า
ค่ะขอบคุณ
นะคะ
จ้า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  น่ารักจริงๆเออว้า โอ้โห ว้ายสวยสวยโอ้ยสวยสวย
ตาจ๋าตาตาอยากรวยใช่ไหมจ้าแค่ตา inbox มานะคะเปิดบัญชีหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะแม่แล้วไงต่อคะ
แค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ แล้วเปิดบัญชีรอรับปันผลอยู่ที่บ้าน ง่าย
ๆขนาดนั้นเลยเหรอคะแม่
โอ้
ส่วนเพื่อนญาติพี่น้องมารวยด้วยกัน
มากันหมดเลย
เรียกสมาชิกเข้ามามากเท่าไหร่คุณตาก็จะได้ส่วนแบ่ง
เศรษฐี
เยอะมากเท่านั้น
ตา
เปิดบัญชีรอเลยเมื่อลงทุน
ต่อไปนะคะจะเรียกคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายไม่ได้แล้วนะคะ
ต้องเรียกว่า
เตี่ยค่ะ เตี่ยค่ะมาสมัครกับเราสิคะ
ถูกต้องถูกต้องต้องเรียกเสียต้องเรียกเสีย โอ้ฝัน สมัครหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเออสมัครยังไงวะเนี่ย ไทย บัตรประชาชนแล้วส่งมา บัตรบัตรบัตรประชาชน ถ่าย นี่แน่
สวัสดีครับตา
อ่าสวัสดีเดี๋ยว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 โอ้ยมาพอดีเลยเออนี่เออเด่นช่วยตานิดนึงเถอะเนี่ยไอ้ไอ้เว็บอะไรเนี่ยมันให้ตาเนี่ยสมัครหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วถ่ายบัตรประชาชนไปเปิดบัญชีปั๊บส่งไปปั๊บใช่ป่ะแล้วให้ตาหาสมาชิกมาเพิ่มตาก็จะได้เงินปันผลเข้าบัญชีของตาตาก็จะร่ำรวยมีเงินทอง
ครับ
เอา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 
อย่าเลยครับตา
ทำไมอ่ะ
การที่ตาบอกข้อมูลส่วนตัวมากเกินไป อาจมีผู้ไม่หวังดีเอาไปใช้หาผลประโยชน์ ตาบอกว่าไอ้เว็บไซต์อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เออ
โอ้โหยิ่งไม่น่าเชื่อถือเลยครับตา
วาย
ผมว่าตาน่ะอย่าหวังรวยทางลัดเพราะธุรกิจอะไรแบบนี้เลยครับมันต้องมีอะไรแอบแฝงแน่ๆเลยถ้ามันทำและรวยจริงนะตาเขาทำกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว
เลอ
อืม
จริงแล้วหลานเด่น
จริงสิครับ
ว่า
มันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะครับผม
อืม
บางทีนะตาตอนนี้ตาอาจจะเป็นเหยื่อแชร์ลูกโซ่หรือเป็นอะไรที่มันผิดกฎหมายอยู่ คุณตาไม่ต้องห่วงนะครับคุณตาอย่าไปบอกข้อมูลบัตรประชาชนให้ใครรู้เพราะว่าผู้ไม่หวังดีอาจจะเอาไปทำอะไรที่มันผิดกฎหมายก็ได้นะครับคุณตา
อ้าว แล้วแล้วตาถ่ายไปแต่ยังไม่ได้ส่ง ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรครับ
อุ้ยลงอกลงอก
ตากูบอกแล้วเนี่ยไอ้เว็บเนี่ยดูได้ไปเต้นก็ฟรีค่าแรงก็ไม่ได้เนี่ยสมัครหาอะไรอย่างงี้ไม่รู้กูคนไทยกูไม่ยอมไปเป็นทาสอะไรพวกนี้
โอ้ โอ้
เด่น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 นี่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 แหละผู้หญิงสองคนนี่แหละที่มันเต้นยั่วตาให้ตาสมัครเป็นสมาชิกร้อยเก้าสิบเก้าบาทโอ้โหอย่างนี้มันน่าจักมาขึงแล้วก็ลงแซ่
หรอกนะ
พี่จีจี้พี่สิตางพี่หลอกตาผมเหรอครับ
อุ้ยพี่ไม่เกี่ยวนะแล้วพ่อรูปหล่ออีเนี่ยมาจ้างพี่มาเต้นพี่อะคนไทยแฟนคลับรู้ว่าพี่ไม่ยอมเป็นทาสใครหรอกนอกจากเป็นทาสหัวใจของพ่อรูปหล่อคนเดียว
หล่อนนะตัวดีฉันบอกแล้วว่าอย่าทำอย่าทำมันไม่ดีจริงๆแล้วฉันก็โดนเขาหลอกมาอีกทีอ่ะฉันแค่มาหาสมาชิกเพิ่มอ่ะล่าสุดอ่ะฉันก็ไปแจ้งความจับอีเว็บบ้านนี่แล้วมาหาว่าฉันเป็นคนค้ำประกันอะไรก็ไม่รู้ต้องเป็นอีเว็บบ้านนี่แน่เลย
จริงเหรอเออเอ้า
ครับบางทีพี่อาจจะเอาข้อมูลส่วนตัวของพี่ไปบอกเว็บไซต์ที่ไม่รู้ที่ไปที่มาที่ตรวจสอบไม่ได้จนสุดท้ายพวกเขาก็เอาข้อมูลนี้ไปใช้ชื่อพี่ค้ำประกันอะไรบางอย่างก็ได้นะครับพี่
ขอแค่เอาคนผิดน่ะมารับโทษน่ะฉันก็กลับตัวกลับใจแล้วขอแค่รับใจของฉันไปก็พอ
กลับตัวได้ก็ดีแล้วครับแต่กลับใจระวังกลับไม่ทันนะครับ
นั่นแน่ เด่นเนี่ยหล่อเหมือนตอนตาหนุ่มๆเลยนะเนี่ย เนี่ยสมัยก่อนนี่นะโอ้โหตามกันมาเป็นพรวน
โอ้สาวๆเหรอครับตา
หมานี่แหละ เออตาให้อาหารมาทุกวัน
<laughs> อืมเดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับตา
เออเอาจะรีบไปไหนแล้วแม่ก็คุยกับตาก่อนเออ อ้าวคนสวย
ไปแบบซื้อ เอาละค่ะ
ว้าย
ไปแล้วค่ะไปซื้อกับ
คนสวยคนสวยคนข้าวต้มยังเหลือข้าวต้มเหลือ
ติดตามความสนุกและสาระความรู้ทางการเงินง่ายๆ เพียงกด subscribe แต่ถ้าอยากร่วมสนุกและรับของรางวัลกลับไป ติดตามได้ที่ LINE หรือ Facebook สมหวังเงินสั่งได้ ตามลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ